ธานในพิธีเปิดโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่หน่วยงานราชการ
เข้าตา พลังงานคืออะไร มีใครรู้บ้าง เออ เดี๋ยวถ้าใครตอบได้เดี๋ยวตังค์ที่ครูจัน20 บาท เออ พลังงานคืออะไรรู้ไหมลูก
หรืออะไรเงี้ยครับเราซ่อมก่อนใช่ไหม จนมันไม่ไหวแล้วซ่อมยังไงมันก็ไม่ได้แล้วอันนั้นอ่ะเราก็จะมาจำหน่ายเหมือน ที่ธนาคารเราใช่ไหมครับ อันนี้แหละครับเป็นตัวอย่างในการ ก็ไม่ตอบถูกเหรอ นะอะไรก็บอกว่าอะไร รวม
จุดนะครับ ก็คือพลังงานรวม